สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะพาเพื่อนๆมารู้จักอนุรักษ์วัฒนธรรม ประเพณีที่สืบทอดกันมาช้านานนะคะ ของชุมชนราเวียงแห่งนี้นะคะ อันนี้คือนะคะพิธีนะคะนำของนะคะ เพื่อที่จะไปนะคะ ไว้ทางทางสามแพร่งนะคะ ก็มีสิ่งของนะคะที่อยู่ในกระทงนะคะ มีรูปปั้นคนนะคะ ที่มีสมมุติว่าบ้านหนึ่งมีแปดท่านใช่ไหมคะก็นะคะทำการปั้นรูปแปดรูปนะคะ แล้วก็มีหัวหอมนะคะ มีพริกนะคะนะคะ แล้วก็มีข้าวนะคะ แล้วก็มีกระเทียมนะคะ นี่นะคะของของเพื่อนๆนะคะ ที่ทำมาแต่ละบ้านนะคะ แต่ละบ้านนะคะทำมานะคะเพื่อนๆนะคะ นี่นะคะของชุมชนราวเวียงแห่งนี้นะคะ ได้มาประกอบพิธีนะคะ เพื่อที่จะให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ เกิดความมั่งคั่ง เกิดความร่ำรวย เกิดความรักกันในหมู่คณะนะคะ เป็นความเชื่อนะคะของชุมชนราวเวียงที่สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษชั่วลูกชั่วหลานนะคะ ประเพณีนี้นะคะ เป็นการอนุรักษ์มาร้อยกว่าปีแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะ ไม่ได้ไม่ใช่ว่าเพิ่งจะเกิดขึ้นนะ เกิดขึ้นมาช้านานแล้วนะคะ ของชุมชนราวเวียงแห่งนี้นะคะ ที่ยังหลงเหลืออยู่นะคะ เป็นอัตลักษณ์ของชุมชนราวเวียงนะคะ แห่งหมู่บ้านหนองขาม อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมแห่งนี้นะคะ เพื่อนๆนะคะ พาเพื่อนๆมารับชมนะคะ ของชุมชนราวเวียงนะคะ ซึ่งหาดูได้ยากมากเลยนะคะ ตอนนี้นะคะแต่ยังหลงเหลืออยู่นะคะ ที่หมู่บ้านแห่งนี้นะคะ และเป็นประเพณีและวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาช้านานนะคะ รุ่นต่อรุ่นนะคะ ตอนนี้รุ่นต่อรุ่นนะคะ เพื่อนำของนะคะ พอเสร็จแล้วก็นำมารวมกันนะคะ ทุกหลังคาบ้านเลยนะคะ สมมติว่าบ้านหนึ่งนะคะ มีทั้งหมด สองร้อย กว่าหลังคาเรือน และผู้อาศัยอยู่ประมาณ แปด คนหรือ สิบ คนก็นำรูปปั้นมานะคะ แล้วก็จัดสิ่งของมาถวายนะคะ ทางเจ้าพ่อห้าพระองค์นะคะ ที่หมู่บ้านหนองขามแห่งนี้นะคะ จากนั้นนะคะ บ่ายโมงก็นำเก็บไปไว้ทางทางสามแพร่งนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อนะคะ ของคนโบราณโบราณ ตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษปู่ย่าตายายนะคะ ของชุมชนราวเวียงแห่งบ้านหนองขามแห่งนี้นะคะ เพื่อนๆนะคะ อันนี้ที่กระทงนะคะ กระทงแต่ละบ้านนะคะนำมานะคะ จัดมาถวายเจ้าพ่อนะคะ ที่ในการทำพิธีในครั้งนี้นะคะ นี่นะคะนะคะเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้กำลังประกอบพิธีอยู่นะคะเพื่อนๆนะคะ อันนี้ก็กำลังประกอบพิธีกันอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะนี่คือผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรโชคดีโชคดีเด้อให้รวยให้รวยสิบสิบสองล้านเด้อ
ค่ะนี่นะคะ เนี่ยผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ ให้ศีลให้พรนะคะ
จ้า
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ให้ได้สิบสองล้านนะลูกนะ
ค่ะค่ะค่ะนี่นะคะ ของผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ นี่นะคะ เกินคำบรรยายนะคะ ความรักความสามัคคีกันในของคณะนะคะเพื่อนๆนะคะนี่นะคะจัดของมาถวายนะคะเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็ได้นะคะ มาขอสิ่งขอพรนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ตอนนี้นะคะ นี่นะคะนำกระทงนะคะ นะคะ คลิปนี้นะคะ ขอฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆครูชุติมาพร ชาแนล เพื่อเป็นกำลังแรงใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชมคลิปต่อไปนะคะ